แฮมมี่มีพัฒนาการที่หลายอย่างว้าวว้าวมาก ซึ่งปกติเด็กดาวน์ซินโดรมจะทำความซับซ้อนไม่ได้นะ แต่แฮมมี่สามารถทำเรื่องซับซ้อนด้านทฤษฎีได้ด้วย
แฮมมี่นี่เป็นต้นแบบอันหนึ่งเหมือนกันในการที่ผมจะพยายามบอกต่อๆน้องๆคนทั่วๆไปที่โรงเรียนเนี่ย
ข่าวไข่โคคูทุยอาคิแพล อืม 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 ครับ อืม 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 โอ๊ย โอ้ โห ขี้โอ้ย อืม อืม เฮ้ย อืม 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 จอฝาพี่ช่วยฟังไปถึงน้องได้ไหมครับ ครับ ผมขอโทษครับ สวัสดีครับผมชื่อนายติติพัฒน์เทพเทเอซูเปอร์เอบีทูอครับ อูทาปีทีทอครับอาอุ อีสิบเอ็ดครับ ผมเอียทีมมาวิทยาตั้งแต่ทางปาแคครับ ผมเอียทำหมฮาฮาวาครับ ผมก็ปอที่อาวาครับเนี่ยไอ้กลุ่มสมโมนะครับก็เริ่มจากว่าตาเนี่ยว่าจะผมเอีย ปาวะโนติตะวันตกขอครับแล้วต่อ ครับแล้วต่อว่าผู้ผมเอียปะวะโนติตะวะออกแล้วต่อผมเอียผู้ประกอบการดนตรีครับ ครับแล้ว ผมมีเอียพิเศษที่ปากต่อครับ ว่าพระอึอาผมเอียโทเฟ แล้วต่อ วิชา อ้วกโมอ่าเป็นชื่อโมนี่ครับ อ้วกโมเนี่ยอ้วกโมผม ว่าโมผมเอียทอทอทอว่าครับว่าถูกผมเอีย เปียโนเปียโนวิชาเดียวเลยครับอาจารย์ผมเอียอาจารย์ผมเอียพิเศษที่ป่าอีกครับ อาจารย์ผมมีเอียภาษาอังกฤษต่อไปทำไมอ๋อทำไมทำไมเรียนดนตรี เอ่มคือเริ่มจากคีบเนี่ยผมเอียจะได้เนี่ยครับตอนเนี่ยอาจารย์ เคยแสดง คอปลาขีบครับอาจารย์ อาจารย์เปียจะเป็นเปียโนขอที่ดมปะแขต่อจากผู้ทอครับตอนตอนเนี่ยตอนเนี่ยครับ อาจารย์ เปียโนเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอะอาจารย์ผมชอบแทบที่ผมมากกว่าครับอาจารย์ผมชอบที่ผมชอบที่สุดคือแบบ ผมชอบโชปาโนครับ โชปาโนผมคือแบบที่ญี่ปุ่นครับถ้าเป็นแทเอาเอาครับผมเป่า ครับเป็นโชปาโนครับเดี๋ยวพาไปดูหอยา ที่ไทยทิพย์นะครับ ครับผม นี่ใครซื้อมาเนี่ยอืม อืม อืม อ๋อแอบ แอบมาไว้ดู พวก ครูครูจะเพื่อครับ ครับ ดูเอเอครับ อ่ะชื่อโอบรีเลย ชื่อโอเอลชื่อโอเอลแปลว่าไงอ่ะ เมื่อกี้อ่ะตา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  อืม อ๋อแฉะครับ ครับไปเถอะครับ ครับ ไปเถอะอ่ะพี่ ครับ อืม นี่ก็แบบว่า ไม่มีโอเค อืมโอเค ผมเอียทีทันทีครับเอียทานชุดเลย
วิชาอะไรนะ
วิชาชมอทองอุชาคูเป่าครับ
ปั๊บปั๊บ เออ เป่าให้เพราะก็เป่าเป็นเว้ย เด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องของสมาธิที่ไม่ยาวก่อน ถ้าอย่างแฮมมี่หรืออย่างน้องริวจะเป็นปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคือคือปัญหาเลย บางทีเราอย่างใช้เขาใช้นิ้วสักพักหนึ่งอ่ะเขาไม่มีความแข็งแรงเหมือนพวกเรา นะครับ อย่างแฮมมี่เนี่ยด้วยความเป็นดาวผังผืดที่มือก็จะไม่เหมือนคนปกติ เขาจะมีความตึงกว่า นะครับ การขยับเนี่ยโน้ตเร็วๆเนี่ยเขาจะขยับไม่ได้ ฉะนั้นเรารู้เลยว่า ความเร็วขนาดไหนที่เขาพอจะไปได้ แต่ผมก็มักจะท้าทายตลอดเลยว่ารู้สมมุติว่ารู้ความเร็วเขาประมาณเต็มที่ไม่เกินเจ็ดสิบ ผมชอบชอบชอบยัด tempo ไปเจ็ดสิบห้า แปดสิบเพื่ออะไรเพื่อเพื่อให้เขาลองไม่ได้ค่อยถอย ถ้าได้เอาเลยลุยต่อ ซึ่งกลุ่มนี้เขาจะมีการขยับแบบนี้เรื่อยๆ ทุกเทอมโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้หรอกครูครูหลอกเปลี่ยน tempo ตลอด <laughs> one two three four
เป็นคนที่ นิสัยดีครับ ร่าเริงครับ ชอบ จริงอันนี้จริงครับ ชอบ ขี้เล่นครับ แล้วก็ ชอบแกล้งคุณครูครับ ครูเปาแล้วก็ครูสอครับ แค่นั้นครับ
มีสาวๆเยอะไหมคะแฮมมี่
ไม่ค่อยเยอะเท่าผมครับ
นี่ขิง นี่เรียกว่าขิงหรือเปล่าคะ
คิดว่าถ้าเกิดผู้หญิงจะเลือกแฮมมี่ ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นยังไงควรเป็นยังไง
ผู้หญิงเขาต้องเข้าใจแฮมมี่ก่อนว่าแฮมมี่เขาเป็นเด็กอย่างนี้นิสัยเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ ผมเข้าใจแฮมมี่เพราะว่าผมเรียนตั้งแต่โรงเรียนเพลินมายันที่มหาลัยครับ ผมกับแฮมมี่ก็ชอบซ้อมดนตรีบ่อยๆครับ
ชอบเอครับ
ชอบเล่นครับ ชอบออกงานบ่อยๆครับ
ใช่จับอาเขาเถอะครับ
ใช่ครับ ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เล่นดนตรีเล่น cover เพลงได้หลายเพลง ผมไปเปิดใน YouTube โอ้โห ประทับใจเลย เขาเล่นได้หลายเพลง ผมผมไม่ค่อยทันบางเพลงผมก็ ไม่เคยเป่า ผมก็เลยมาแกะมา cover เออ รู้สึกว่าเราต้องมาตาม
แต่ด้วยดาวเรื่องภาวะของกล้ามเนื้อเขาไม่สามารถจะเปล่งเสียงได้ทุกตัวความหมายผมคือเขาเปล่งเสียงบางตัวได้ ถึงต้องบอกว่าต้องเราต้องหาจนเจอ ซึ่งก็หาเจอ ซึ่งเขามีเลนส์ที่แคบแคบและแคบมาก ต้องค่อยๆ extend เขาออกไป อ่าอันนี้ก็ก็ว้าวเหมือนกันว่าเขา extend ได้ แต่ล่าสุดคะแนนสอบโซเฟตเขาดีขึ้น ดีขึ้นเลยอ่ะจากเอาจริงๆว่าทุกครั้งสอบมาไม่เคยผ่านเลย แต่เทอมนี้เขาผ่านอย่างที่แบบ ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเยอะด้วย ก็เลยงงว่ายังไง ว่าทำไมทำได้ก็พอเช็คไปเช็คมาคือเขาเขาได้ยินในสิ่งที่ อาจารย์กด ปัญหาอย่างเดียวคือเขา response ออกมาเหมือนกับคนอื่นไม่ได้ แต่เขารู้นะ ซึ่งอันนี้ผม happy แล้ว ก็แสดงว่าเออเขา input เขาได้ หรืออย่างเดียวคือแค่เขา ถ้ากล้ามเนื้อเขาได้เขาเหมือนคนปกติเลย ครับ ดนตรีคลาสสิก ส่งผลทางตรง เอาทางตรงก่อนเลยก็คือเรื่องของผมว่าเรื่องของสมาธิที่เขาต้องจดจ่อกับเพลง คือเพลงมันมีความ มันจะมีเรื่องของสมาธิที่เขาต้องเหมือนกับ run through ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเขาต้องฝึกแบบเนี้ยเราต้องฝึกจากสิ่งสั้นๆไปถึงยาวๆพอได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีสมาธิในการใช้ชีวิตต่อไปได้ทางอ้อมผมว่าเขาได้พัฒนาเรื่องกล้ามเนื้อ ผมรู้สึกเลย ได้พัฒนากล้ามเนื้อแล้วเวลาเขาเล่นกับเพื่อนเขาจะได้รู้ว่าการอยู่ร่วมกับสังคมอ่ะการมีมารยาทการที่เขาต้องหยุดรอฟังการที่เขาต้อง มีความเอื้อเอื้ออาทรต่อกันน่ะกับเพื่อนคนอื่นๆน่ะเขาต้องทำยังไง แฮมมี่มีพัฒนาการที่ ที่เห็นชัดชัดเจน หลายอย่างหลายอย่างว้าวว้าวมากนะครับซึ่งปกติเด็กดาวน์ซินโดรมจะทำความซับซ้อนไม่ได้นะ ได้อาจจะได้ไม่ไม่เยอะแต่แฮมมี่สามารถจะ ทำเรื่องซับซ้อนด้านทฤษฎีได้ด้วย นะครับ
อืม ไปเวยดีกว่าครับ ไปเวย เออ ครับ อืม อืม อืม
ถูกแล้ว เย้ <laughs> แฮมมี่เหรอไม่มีเขาน่ารักตั้งใจ มีความอึดมาก ความอึดมากอดทน แฮมมี่นี่เป็นต้นแบบนะ เป็นต้นแบบอันหนึ่งเหมือนกันใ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 นการที่ผมจะพยายามบอกต่อๆน้องๆคนทั่วๆไปที่โรงเรียนเนี่ยแฮมมี่เป็นคนแรกที่ ที่ที่เรียนครั้งละสองชั่วโมง แต่ว่าด้วยข้อจำกัดที่คุณแม่ก็เห็นแล้วว่า เด็กอะเคลื่อนไหวช้า แล้วก็มีข้อจำกัด เยอะแต่บางทีมีนู่นนี่นะกว่าจะตั้งเครื่องกว่าจะเดินมากว่าจะอะไรอย่างเงี้ย มันจะกินเวลาค่อนข้างเยอะ ทำให้ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเวลาเรียนมันน้อยคุณแม่เห็นประเด็นเนี้ยคุณแม่ก็เลยขอเรียนสองชั่วโมงเลยก็คือเหมือนกับว่า ก็ยอมเอาเวลาเสียตรงนั้นไปก็เสียไปแต่ว่าไอ้เวลาที่เหลือมันจะทำให้เขาเรียนได้เยอะครั้งแรกๆก็ ยืนเป่าสองชั่วโมง และด้วยบุคลิกกล้ามเนื้อมันเกร็งไงแซกก็หนักเกร็งก็เกร็งผมเรียนเสร็จปุ๊บนั่งกลับไปนวดเดินแทบไม่ได้เลยอ่ะเพราะมันเกร็งหมดเลยกล้ามเนื้อต้นขาเลย
อะไรเงี้ย
อ๋อเพลงคือขอบหมอมีครับ
ชอบเพลงอะไรชอบเพลงอะไร
ชอบเพลงทาคุอะครับ
ซากุระ
ใช่ครับชื่อเพลงชื่อเพลงคือทาคุอะเอ๋ยครับใช่ครับ
แล้วระหว่างทำอาหารกับเล่นดนตรีชอบอะไรมากกว่ากัน
อ๋อเอิม แปลคำถามที่นี่นะครับตอนผมชอบเอ็นดนตรีมากกว่าครับผมชอบเตะแทะมากกว่าครับ
อ๋อแล้วทำไมถึงเริ่มมาทำอาหารอ่ะ
ใช่ครับ เอิมเอิมอาต่อเอิมจากคลิปแอะคือปอกมะม่วงทำอะไรอะ
คลิปแรกของมะม่วง
คลิปแอะทำคือปอกมะม่วงกับข้าวเหนียวหมูครับผมปอกโจนะว่าผมทำ ข้าวเหนียวปิดใต้ทอด น้ำปลาครับ ข้าวไข่โคคูทุยอาคิเชอ
จริงๆโรงเรียนก็ก็จะเน้นส่วนหนึ่งเขาก็จะเน้นทางทักษะชีวิตด้วยอยู่แล้วสำหรับสำหรับทุกคน ใช่ไหมคะสำหรับน้องกลุ่มกลุ่มเด็กพิเศษเนี่ยก็จะเน้นตรงนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเช่นอันนี้แม่อย่างเช่นถ้าถ้าเด็กคนไหนแบบว่า อยากจะให้ลูกไปทำอาชีพง่ายๆเช่นซักรีดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะไปเน้นสอนตรงนั้นซักรีดแต่แฮมมี่เนี่ยแม่ก็เน้นว่าให้เขามาเรียนพวกทำอาหารทำขนม อะไรแบบตรงนี้เพราะเราคิดว่าคือตอนนั้นแม่ไม่ได้หวังถึงเรื่องอาชีพ แต่เพียงแต่ว่าเราเราหวังแค่ให้เขาอะดูแลตัวเองได้ ทำอาหารกินเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูมันก็จะจะเป็นเรื่องที่เขาจะถนัดเราก็เลยเน้นให้ให้มาเรียนทางด้านทางนี้ทางทางทำอาหาร อ๋อก็มีค่าเทอมค่าเทอมของในติดเข้ามหาลัยนะก็คือจะมาได้สิทธิ์ตรงเนี้ยตอนเรียนมหาลัยเขาก็จะได้ค่าเทอมค่าบำรุงการศึกษาใช่ไหมเขาเรียกอันเนี้ยได้เลยหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ได้ได้เต็มแต่แต่แต่ไอ้มันจะมีอย่างอื่นที่เป็นกระจุกกระจิกค่าภาคค่าอะไรอย่างนี้อันนี้จะไม่ได้ต้องสำรองจ่ายก่อน ครั้งแรก เทอมแรกจะต้องสำรองจ่ายแต่เทอมหลังๆก็จะให้ทำเรื่องก่อน ก็ทำเรื่องก่อน ก็ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าเขามีเกษตรเขาจะมีหน่วยงานหนึ่งที่เรียกว่า เค ยู Happy Place เขาจะดูแลเรื่องตรงนี้ เขาจะแนะนำให้คำปรึกษาแนะนำแล้วเขาจะเรียกไปเลย อ่าใช่อ่าตอนนี้ถึงเวลาต้องไปยื่นเอกสารแล้วนะ น้องๆทุกคนให้มาเขียนเอกสาร ก็เตรียมบัตรไปบัตรประชาชนบัตรคนพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเรื่องบัญชีธนาคารไปแล้วก็ไปเขียนไปส่งให้เขาเขาจะเขาจะเขาจะดูแลดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ ในเกษตรเนี่ยมีมีนิสิตที่พิการนี่ก็ห้าหกสิบคนเลยนะ รวมๆกันหลายๆอาการมีทั้งอแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวอ่าอะไรพวกนี้ด้วยเขาเขารับอยู่หลายอาการค่ะค่ะ การได้ยินการอะไรแบบนี้มีมีรู้สึกว่า เออ ดีเนาะเหมือนกับเราเราแบบว่าคือคือตั้งตั้งแต่เด็กมาเราไม่เคยได้ได้รับบริการอะไรอย่างนี้ เพราะเราไม่ได้ไปใช้บริการด้วยอย่างโรงพยาบาลเนี้ยเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหยังเด็กอยู่เลยเนาะ มาดูมาดูมาดูให้จำเร็วมาดูสิมาดูดิจำได้ไหม
ตอนตรวจงานอ่ะแฮมชอบมาตรวจงาน
ไม่ครับ
ทำไมชอบเล่นฟิตเนส
เออชอบครับเพราะเพราะว่าอาจเจออาจเจอสาวๆด้วยครับแต่ผมคงไม่อยู่ครับผมต้องไม่เจอครับจะเป็นครูเทรนเนอร์เขาเป็นสาวครับ
ก็ยากครับเพราะว่าน้องเนี่ยจะจะค่อนข้างจะต้องสื่อสารให้เข้าใจก็คือต้องต้องค่อยๆพูดค่อยๆใจเย็นๆหน่อยนะครับผมก็คือต้องอธิบายประมาณ สองถึงสาม รอบอะไรเงี้ยครับให้เขาทำชัดหน่อยเพราะว่าน้องค่อนข้างจะค่อนข้างจะทำไวนิดนึงแล้วก็ต้องคุมจังหวะให้น้องเขาเล่นช้าหน่อยนะครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของเขาครับเพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยเราสื่อสารได้ง่ายกว่าใช่ครับผม
เป็นไงบ้างออกกำลังกายเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้าง
ไม่ค่อยเหนื่อยครับ ไม่เหนื่อย นี่ครับ
อ่ะ
ถ้ามาฟิตเนสนะเนี่ยเจอ เขาเขานะผมมาเดือนนะครับ ครับ ผมก็ ขอบคุณนะครับที่สัมผัสผมนะครับแล้วก็ อุดิตอ นิจานะครับที่ในสัมผัส สัมผัสนะครับ ผมก็ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอค่ะ เดี๋ยวเจอค่ะในทอ ซูเปอร์บีนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอค่ะอาอืมนะครับคอมเมโอไอ ติดตามผมนะครับในทอนะครับ เย้
เฮ้ยไม่ชนด้วยเร็ว
คิดไม่ออก
กินไม่ไหว เหม่อเลยกินไม่ไหว
หน้าผมไม่ทิมอยู่แล้ว
กินไม่ไหว พี่แกล้งปัดพี่แกล้งปัดขึ้นมาเฉย
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวแล้ว
เออ
แล้วก็หมูทอดปะ
เด็กทำไม
ดูเอ็ดถ้าเป่า
อ๋อดูเอ็ดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกขออะไรครับ
เป่าไม่เป็น
ไม่เป็น
มันจะ ถ้าไฟวางพี่บัว ให้ให้เอคิดแต่นี่ไหม
ไม่เป็น
ไป
เล่นดนตรีไม่เป็นเว้ยเล่นดนตรีไม่เป็นเล่นดนตรีไม่เป็น เล่นดนตรีไม่เป็น
เออดี
เออดี
เดี๋ยวพี่เขาเอเอดูดีไหมเป่าแค่เขาคิดใจไหมเออพี่โน
เป็นไหมจะบอก
เป็นไหม
พี่หนูพี่หนูเล่นไวโอลินเป็น
โอ้โหไม่เป็นแล้ว
พี่หนูเล่นไวโอลินเป็น
พี่สีซอ
ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดเออ
ไม่ติดติด
เนี่ยพี่หนูมีไวโอลินอยู่เนี่ย
ไม่ไม่เป็นแล้วเรียนตอนเด็กๆตอนนี้เรียนไม่เป็นแล้วลืม
อ๋อต้องถอดต้องแยกด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ในนั้นมีน้ำลายด้วย
ลายเยอะปะ
อ๋อเออครับผมผมสองเนี่ยอูเคยไหนครับในมดแขนดู
จะเช็ดเช็ดให้ดูด้วย
ใช่ครับแล้วจะเจ็บผมเลยครับ
อ่า น้ำลายเยอะเลยเหรอ
ไหลเป็นยกเลย
โอ้เหลืองหมดเลย
ถอดเรือถอดเรือ
นี่ไงที่เช็ด ที่เช็ดแอล
อ๋อมันยัดเข้าไปเลยดีกว่า
เข้าไปเลยนะ
เฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่
ผมเปิดดู
เอาให้ดูอีกรอบ
อ่า
ไหนไหนเอาเข้าไป
เออพี่เอา
เออ
เปิดดูหน่อยครับ
อ่ะพี่ดูหน่อยพี่ดูหน่อย
รบกวนดูหน่อยครับ
เออ เออ
ทำไมอ่ะ มาดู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 
เอออ่ะกลาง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 ออกมากลางออกมา อ๋อ
ไม่ออกแล้ว
ไม่ออกแล้วล็อกแล้ว
ไม่ออกไม่ออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
อ๋อพอแล้วพอแล้ว
ออกแล้ว
อ่ะโอ้ย
อ๋อใส่เข้าไป
นี่เจ็บไหมครับไม่เปิดแค่
อ๋อ
อ๋ออันนี้มันคิดมันดีมาก
อันนี้เจ็บไหมครับแล้ว
เจ็ดแสน
เออนี่อ่ะคือเจ็บอีกโอ้
เก็บสายเก็บสายเก็บสาย
ตกลงเท่าไหร่ตกลงเท่าไหร่กี่บาทตกลงเท่าไหร่
เอ่อ ประมาณ
ไม่ใช่เมื่อกี้เหรอ
ประมาณร้อยเจ็ดแสนมันออกมาครับครับ
อ๋อเจ็ดแสนเหมือนเดิมครับพี่
เจ็ดแสนเหมือนเดิมครับโอเคโอเคประมาณเจ็ดแสนเหมือนเดิมครับโอเค
คำนวณแล้ว
คำนวณแล้ว
รอบหนึ่งครับ